อ้าวมาจ้ามาจ้าแนนกับพี่ดิวนะคะ รับบริจาคของไปช่วยผู้ประสบภัย ใครมีของอะไรก็นำมาบริจาคกันได้นะจ๊ะ
ใช่ครับ พวกเรานะครับจะรวบรวมของทั้งหมดไปบริจาคครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าของกินของใช้ สามารถนำบริจาคได้เลยครับ
เอาเอาเอา
เอาป้า
นี่นี่นี่เสื้อผ้าของป้านะ
โอ้
อุ้ย
แล้วก็ของคนในบ้าน
ป้าเดี๋ยวผมช่วยขอบคุณครับป้าโอ้โ
อุ้ยขอบคุณค่
ป้าขอเอา
ห
ะ
มาร่วมบริจาคด้วยคนนะโมทนาสาธุสาธุ
ขอบคุณมากจ้ะป้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับป้า
จ้า
ขอบคุณค่ะ
จ้า ให้คนมาบริจาคเยอะๆนะ
ได้ครับป้าได้เลย
ขอบคุณค่ะ
วันนี้นะครับพวกเรากลุ่มไรเดอร์นะครับได้รวมตัวกันเปิดรับบริจาคช่วยผู้ประสบภัยนะครับใครมีข้าวหรือว่ามีข้าวสารอาหารแห้งหรือเสื้อผ้าเก่าๆสามารถนำมาบริจาคได้เลยนะครับ
ครับ
บริจาคไหมครับ
ร่วมด้วยช่วยกันครับขอบคุณครับทุกคนครับช่วยเหลือผู้ประสบภัยครับ
บริจาคครับ ใครมีเสื้อผ้าเก่าสามารถนำมา
นี่พวกแกจะเอาของทั้งหมดไปบริจาคหรือไปขายวะ ทำไมขับรถไม่พอกินหรือไงวะ เลยต้องมาหลอกลวงชาวบ้านแถวเนี้ยฮะ
เฮ้ยไอ้ดิวพูดจาให้มันดีๆนะเว้ย ถึงพวกฉันสองคนจะเป็นแค่ไรเดอร์ก็ไม่ทำนิสัยแบบนี้หรอกเว้ย สักทีดีไหมเนี่ย
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น ช่างมันเถอะ เราทำบุญด้วยใจใครจะคิดยังไงก็ช่าง
ไปเถอะพี่ดิว อย่าไปยุ่งกับพวกมันเลย
พวกกระจอก
ใจเย็นใจเย็น
ไอ้โมด เอ็งดูดิวะพวกมันก็รับบริจาคเหมือนกันเนี่ย แล้วไอ้ดิวกับไอ้แนนอ่ะมันเป็นคนปากไม่ดีฉันรู้จักพวกมันดี คนอย่างพวกมันเนี่ยนะจะใจบุญช่วยเหลือคนอื่น พวกมันอ่ะดูถูกคนจะตาย
เออช่างเถอะอย่างน้อยพวกมันก็ใจบุญ เอ๊ะ หรือว่า จะเอาไปขายดี
เฮ้ยไอ้บ้าบาปนะเว้ย
หล่อเล่น ใครจะไปขายโถเอ้ยของบริจาค
ดูสิได้เยอะไหมเนี่ยจะได้เอาไปช่วยเหลือคนอื่นเขาได้
เยอะอยู่นะ
มาจ้า มาจ้า เสื้อผ้ามือสองจ้าห้าสิบบาทร้อยเดียวถูกถูกทั้งนั้น มีแต่เสื้อผ้าดีๆนะจ๊ะ บางตัวยังไม่ได้ใส่เลย
ใช่ครับ
มาดูได้นะจ๊ะ
เงินที่ได้นะครับ
มาจ้า
พวกเราจะไปบริจาคช่วยบริจาคน้ำท่วมเนาะ
ใช
ใช่ครั่บใครอยากทำบุญนะครับนี่มาซื้อเลยครับร้านเราร้านเราครับผม
ใช่จ้า เสื้อผ้ามือสองถูกๆจ้า
เอ้ยเออเดี๋ยววันนี้เราพอแค่นี้ก่อนดีกว่า
ได้ได้ได้
พรุ่งนี้เราค่อยมาตั้งโต๊ะรับบริจาคกันใหม่เนาะ
อืม
เดี๋ยวฉันไปวิ่งงานก่อนละ
เออดีเลยแกไปเถอะ สวัสดีครับ
จ้ะ
ครับ เดี๋ยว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 
เฮ้ย แกทำแบบนี้ได้ไงวะ
เดี๋ยว อะไรของแกเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว
แกเอาของที่ชาวบ้านบริจาคไปขายได้ไงวะ
ฉันไม่ได้ไปขาย
ยังมีหน้ามาโกหกอีกเหรอ
เอ้า
แล้วเนี่ย เงินห้าร้อยนี่คืออะไร
ห้าร้อยเนี่ยนะ
เออห้าร้อยเนี่ยแหละแกเห็นแกเงินแค่ห้าร้อยเนี่ยนะแล้วแกไม่เห็นกับคนที่เขาเดือดร้อนบ้างเหรอวะ
ฟังก่อน กล่องนั้นอ่ะใช่ มันสำหรับคนที่เขาเอามาบริจาคแต่เงินห้าร้อยเนี่ยมีคนฝากฉันมาให้เราซื้อข้าวซื้อน้ำให้กับคนที่เขามาช่วยแพ็คของเดี๋ยวฉันจะไปช่วยเขาแพ็คของแล้วเนี่ย
แล้วทำไมแกต้องเอาของมาให้คนในบ้านนี้ด้วยวะ
คือเรื่องมันมีอยู่ว่า สวัสดีครับ
จ้า
เดี๋ยวผมเอาของให้นะครับ
อ่ะ โอเค
ครบนะครับ
ครบจ้ะนี่เจ้านายพี่เขาใจดีนี่เขาสั่งของมาเนี่ยมาเลี้ยงเนี่ยเขาให้คนในบ้านนะนะช่วยกันแพ็คของเพื่อจะเอาไปบริจาคคนที่เขาประสบภัย
ผู้ประสบภัยเหรอครับ
จ้า
งั้นผมขอบริจาคด้วยได้ไหมครับ
ได้สิ ดีเลยเดี๋ยวพี่บอกเจ้านายพี่ให้นะ รู้ไหมว่าการทำดีเนี่ยนะมันช่วยเหลือคนที่เขาลำบาก
ครับ เดี๋ยวผมจะไปถามพรรคพวกไรเดอร์ของผมว่ามีใครสนใจหรือเปล่านะครับ บ้านหลังนี้แหละที่ฉันเล่าให้แกฟัง
เออก็แล้วไป
แกมานะก็ดีแล้วเดี๋ยวแกไปช่วยฉันซื้อของแล้วก็มาแพ็คของกันต่อนะ ตามฉันมา
แกนำฉันไปเลยนะ
ได้ได้ได้ ทางนี้ทางนี้
เสร็จแล้ว
นี่ไงพี่ดิวแนนบอกแล้วว่าเราไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนี่นะได้ของมาเราก็เอาไปขายส่วนของกินนะอันไหนเราอยากกินก็เก็บไว้อันไหนไม่อยากกินก็ขายทิ้งไปเลย
มีแต่กำไรนะไม่มีขาดทุนเลยวะ
ใช่ใครมันจะเอาไปบริจาคให้โง่ล่ะแค่เราเปลี่ยนที่ขายไปเรื่อยๆนะอีพวกคนบริจาคมันก็ไม่รู้แหละ
เออ
ดูสิ เย็นนี้กินอะไรดี
แพงๆเลยกินของแพงๆเลยวันนี้
น้องอยากกินแบบบุฟเฟ่ต์เออ
เออ ไปไป
เจ้านายพี่ฝากขอบคุณทั้งสองคนมานะ ของทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปบริจาคพรุ่งนี้เลย มีน้ำใจจริงๆช่วยทั้งแรงช่วยทั้งของ
ครับ ไม่เป็นไรเลยครับอันไหนช่วยได้ก็ช่วยกันเดี๋ยววันพรุ่งนี้
อ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาแพ็คของแล้วก็แจกของกันอีกครับ
จ้ะขอบใจมากนะ
ครับ
ครับ
นี่ เจ้านายพี่ ฝากมาให้ทั้งสองคนเป็นสินน้ำใจนะรับไว้รับไว้
ไม่เป็นไรครับผมไม่เอาครับ
รับไว้เถอะนะ
เออไม่ไม่ไม่เอาครับไม่เอาครับ
รับไว้
งั้นเดี๋ยวผมจะเอาเงินส่วนนี้ไปทำบุญให้ผู้ประสบภัยนะครับ
จ้า
ครับกันเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ เฮ้ยอย่าถ่ายนะครับ
นี่ค่ะนี่ค่ะทุกคนดูไว้นะคะ
ไปถ่ายไป
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขามุงดูอะไรกันอะ
นี่ค่ะทุกคนดูหน้าคนใจบาปนะคะสองคนนี้เนี่ยเอาของบริจาคมาขายค่ะแต่ฉันไม่ซื้อไปฝากป้าสายนะก็คงไม่รู้หรอกว่ามันเอาของบริจาคมาขายเนี่ย
สองคนนั้นที่เคยว่าเรานี่หว่า
หน้าด้านมากเลยค่ะ
ไปดูกันปะ
ดูกันดูกัน
มันเอาประโยชน์ของคนอื่น
นี่ค่ะนี่
นี่ขายให้ทั่วร้านเลยขายให้ทั่วร้านเลยเนี่ยของเนี่ยพวกนี้
ไม่ต้องดู นี่นะคะนี่นี่นี่ของของ
สมน้ำหน้า นี่ไงว่าแต่เขาตัวเองเป็นเองฉันก็ว่าแล้วอย่างไอ้สองคนนี้เนี่ยนะจะช่วยเหลือคนอื่น
เฮ้ยใจเย็นๆ ไปกันเถอะเวรกรรมใครเวรกรรมมันวันนี้เราวิ่งงานให้ฉ่ำเลยนะเว้ยแล้วพรุ่งนี้เราจะได้เอาแรงไปขนของช่วยกันบริจาคโอเคไหม
เออไปดิ
เออไป พอแล้ว
อิ่มบุญเว้ย
คุณชายไรเดอร์ คุณชาย ไรเดอร์